คือ Trump เนี่ยสวด Powell เพื่อให้ตนเองดูเหมือนว่าเป็นคนซึ่งพร้อมใช้อำนาจในการแก้ปัญหา แล้วบังเอิญมันมี target group ชาวอเมริกันสาย libertarian สายหนึ่ง ซึ่งก็มาเลือก Trump ไม่น้อยเลย ที่เป็นโรคซึ่งชอบโทษปัญหาเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยไปที่เฟด แล้วไม่รู้ทำไม แต่ว่ามันเหมือนกับว่า Trump ต้องสวดเฟดเพื่อได้คะแนนจากคนกลุ่มนี้ที่ anti ธนาคารกลาง มันเป็นฐานเสียงที่มีอยู่จริง ที่เป็นสายแนว libertarian รักคริปโต แล้วก็เป็นคนซึ่งมองว่าไม่ควรจะมีธนาคารกลางเลยอะไรเงี้ย ซึ่งก็น่าสนใจการที่ใช้โมเดลทางด้านเศรษฐกิจที่ไม่มีธนาคารกลางเลย ก็อาจจะ work ก็ได้แต่ว่าเมื่อมีในที่สุดเนี่ยธนาคารกลางกลายไปเป็นเหยื่อของคนซึ่งต้องการหาแพะรับบาปทางเศรษฐกิจ มาตรฐานของเศรษฐกิจในระบอบประชาธิปไตยในสากล ไม่มีนายกซึ่งมาจากการเลือกตั้ง และประธานาธิบดีซึ่งมาจากการเลือกตั้งไปจุ้นกับธนาคารกลาง ส่วนถ้าอยากจะเปลี่ยนผู้บริหารธนาคารกลางจริงๆเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนไปเลย ซึ่ง Trump ก็ไม่ทำเขาก็สวดไปเพราะจริงๆแล้วผลงานแบงก์ชาติที่นู่นน่ะดี แต่ว่า Trump เขาต้องสวดเพราะว่าเขาจะได้โทษคนนู้นคนนี้ได้ แต่เอาจริงๆแล้ว Trump เข้าสู่ทำเนียบขาวด้วยอัตราเงินเฟ้อที่ perfect ด้วยระดับอัตราดอกเบี้ยที่ perfect เศรษฐกิจในยุคไบเดนในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานั้นดี หลายคนวิเคราะห์เรื่องนี้ผิดนะครับว่าคนอเมริกันเลือก Trump เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจดี แต่คนมันเลือก Trump อยู่ดี มันมองว่า Trump เก่งกว่า ไม่ว่าจะระบอบนายกรัฐมนตรี ระบอบประธานาธิบดี หรือแม้กระทั่งระบอบเผด็จการที่ไหนเนี่ยนะฮะธนาคารกลางส่วนใหญ่เขาก็อิสระทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผมไม่ต้องการให้คนเข้าใจผิด โดยเฉพาะพลเมืองฝ่ายประชาธิปไตยที่ดูรายการผมมาตั้งแต่เกิด หรือพลเมืองฝ่ายประชาธิปไตยที่ติดตามรายการผมมาตั้งแต่ผมเกิด การต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยให้ประชาชนได้เลือกนายกรัฐมนตรีที่ไม่ถูกสอยไม่ถูกตัดสิทธิ์โดยศาลรัฐธรรมนูญที่ประเทศอื่นเขาไม่มีกัน การต่อสู้เพื่อให้ไม่มีการรัฐประหาร การต่อสู้เพื่อให้เราได้เลือกนายกของเราที่เราต้องการตามอำเภอใจของเรา มันคนละเรื่องกับการที่จะให้นายกไปยุ่งกับ money supply เฟดลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ Powell ระบุจะไม่ลาออกถ้า Trump ขอให้ลงจากตำแหน่ง Trump ไม่ขอให้ Powell ลงจากตำแหน่งหรอก Trump ไม่ขอหรอก Trump เขาชอบสวดเฟดหาแพะรับบาปทางเศรษฐกิจ หากเศรษฐกิจมีปัญหา แต่ว่าในขณะเดียวกัน Trump ก็รู้ว่า Powell เป็นประธานธนาคารกลางที่เก่งที่สุดแห่งยุค และได้สร้างผลงานที่ดีเยี่ยมในการหา soft landing คำว่า soft landing ก็คือว่าลดดอกเบี้ยลงมาหลังจากที่ควบคุมอัตราเงินเฟ้อได้อยู่ เสร็จแล้วในขณะเดียวกันหาจังหวะในการสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโดยที่ไม่ปล่อยให้อัตราเงินเฟ้อกลับคืนสู่สภาพเดิม เพราะฉะนั้นเมื่อเฟดได้ soft landing ที่ perfect เช่นนี้ และเจอโรม พาวเวลเนี่ยเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางที่สื่อสารได้ดีเยี่ยม Trump ไม่ไล่พาวเวลออกหรอก พาวเวลเพิ่งลดอัตราดอกเบี้ยอีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้นะฮะ ลงมาอีก ศูนย์จุด จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ช่วง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ประธานเฟดบอกว่ารู้สึกดีกับเศรษฐกิจและบอกด้วยว่าธนาคารกลางสหรัฐไม่ได้กำหนดทิศทางเรื่องดอกเบี้ยบนปัจจัยจากผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีในสัปดาห์นี้ในระหว่างการตอบคำถามนักข่าวนักข่าวถามว่าถ้าโดนัลด์ Trump ขอให้ลาออกเขาจะออกหรือเปล่าเขาบอกไม่ออก Trump ไม่ได้ขอให้ลาออกเลย Trump แค่ชอบด่าเฟดมันเป็นโรคจิตประเภทหนึ่งนะฮะชอบด่าธนาคารกลางแล้วก็หาเรื่องธนาคารกลางเนี่ยมันเป็นโรคจิตของนักการเมืองประชานิยมนะฮะในหลายประเทศนะฮะคราวนี้ Powell เขาเสริมนะฮะว่าในระยะสั้นเนี่ยการเลือกตั้งไม่มีผลต่อการตัดสินใจเชิงนโยบายของเรา ทั้งนี้การลดอัตราดอกเบี้ยในวันพฤหัสบดีเป็นไปตามคาดหมายของตลาดเราไม่คาดเดาและไม่สมมุติในเรื่องที่ว่าอนาคตนโยบายของรัฐจะเป็นอย่างไรนะเขาไม่ก้าวล่วงนโยบายคลังไงคือสังเกตดูนะฮะว่าผู้ว่าการธนาคารกลางเนี่ยเขาไม่ก้าวล่วงนโยบายคลังการคลังนะฮะแล้วสังเกตดูได้ว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ก้าวเข้าไปล่วงนะฮะแต่เขาอยากฮะทำไมผมเล่าเรื่องธนาคารกลางให้ฟังเพราะว่าผมจะพูดถึงเรื่องแบงก์ชาตินิดนึงคืออย่างนี้ฮะในสากลโลกเนี่ยนะฮะรัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะมาหรือไม่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาไม่ไปยุ่งกับธนาคารกลางเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยชนะการเลือกตั้งก็จริงแต่ว่ารัฐบาลไม่ได้ได้แมนเดตจากประชาชนให้ไปขึ้นหรือลดดอกเบี้ยนะฮะมันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่อยู่ในแมนเดตของชัยชนะของประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีธนาคารกลางเขามีไว้ให้เป็นอิสระมันไม่ได้เป็นอิสระสุดโต่งเพราะว่ามันต้องอิสระเพราะว่าคุณไม่ต้องการให้ผู้ซึ่งมาจากการเลือกตั้งบริหาร money supply หรืออุปทานของเงินในระบบทั้งหมดคุณอยากให้นักการเมืองบริหาร money supply หรือเปล่า มีใครอยากให้นักการเมืองบริหาร money supply ยกมือ ยกมือ ถ้าคุณยกมืออยู่ก็แสดงว่าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย คุณก็เอามือลง เอามือลง นักการเมืองซึ่งมาจากการเลือกตั้งมี short term goal short term goal คือกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันโต สร้างงานพัมพรามเศรษฐกิจให้มีการจับจ่ายใช้สอย การรักษาเสถียรภาพของสถาบันการเงินและการรักษาเสถียรภาพของ money supply รวมทั้งระดับอัตราเงินเฟ้อ คือหน้าที่ของธนาคารกลางซึ่งต้องอิสระจากรัฐบาล ไม่ว่าจะมาหรือไม่มาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นพรรคประชาชนก้าวไกลอนาคตใหม่สีส้มเนี่ยสามารถตีรัฐบาลเพื่อไทยได้นะฮะไม่ต้องเหนียมอายเรื่องนี้ไม่ต้องมองว่าธนาคารกลางหรือแบงก์ชาติเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของรัฐพันลึกในไทย แบงก์ชาติของไทยเนี่ยมันพันลึกก็จริงและ power มีจริงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายเผด็จการ เพราะว่าแบงก์ชาติที่เป็นกลางและอิสระเนี่ยเป็นหนึ่งในเสาหลักของระบบเศรษฐกิจที่มีอยู่ในระบอบประชาธิปไตยทั่วโลกตั้งแต่อังกฤษยันฝรั่งเศสยันเยอรมันยันสหรัฐ ไม่ว่าจะระบอบนายกรัฐมนตรีระบอบประธานาธิบดีหรือแม้กระทั่งระบอบเผด็จการที่ไหนเนี่ยนะฮะธนาคารกลางส่วนใหญ่เขาก็อิสระทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผมไม่ต้องการให้คนเข้าใจผิด โดยเฉพาะพลเมืองฝ่ายประชาธิปไตยที่ดูรายการผมมาตั้งแต่เกิด หรือพลเมืองฝ่ายประชาธิปไตยที่ติดตามรายการผมมาตั้งแต่ผมเกิด ที่ผมแจ้งเกิดที่ช่องสิบเอ็ดจนถึงทุกวันนี้ที่มี YouTube Channel ของตนเองเนี่ยคือว่าการต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยให้ประชาชนได้เลือกนายกรัฐมนตรีที่ไม่ถูกสอยไม่ถูกตัดสิทธิ์โดยศาลรัฐธรรมนูญที่ประเทศอื่นเขาไม่มีกัน การต่อสู้เพื่อให้มีไม่มีการรัฐประหาร การต่อสู้เพื่อให้เราได้เลือกนายกของเราที่เราต้องการตามอำเภอใจของเรา มันคนละเรื่องกับการที่จะให้นายกไปยุ่งกับ money supply มาตรฐานของเศรษฐกิจในระบอบประชาธิปไตยในสากล ไม่มีนายกซึ่งมาจากการเลือกตั้ง และประธานาธิบดีซึ่งมาจากการเลือกตั้ง ไปจุ้นกับธนาคารกลาง ส่วนถ้าอยากจะเปลี่ยนผู้บริหารธนาคารกลางจริงๆเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนไปเลย ซึ่ง Trump ก็ไม่ทำเขาก็สวดไปเพราะจริงๆแล้วผลงานแบงก์ชาติที่นู่นน่ะดี แต่ว่า Trump เขาต้องสวดเพราะว่าเขาจะได้โทษคนนู้นคนนี้ได้ แต่เอาจริงๆแล้ว Trump เข้าสู่ทำเนียบขาวด้วยอัตราเงินเฟ้อที่ perfect ด้วยระดับอัตราดอกเบี้ยที่ perfect Donald Trump is inheriting a good economy เศรษฐกิจในยุคไบเดนในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมานั้นดี หลายคนวิเคราะห์เรื่องนี้ผิดนะครับ ว่าคนอเมริกันเลือก Trump เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจดี แต่คนมันเลือก Trump อยู่ดี มันมองว่า Trump เก่งกว่า และ Trump ก็เก่งกว่า แต่เศรษฐกิจตอนนี้ดีไม่ใช่ไม่ดีในสหรัฐนะฮะ เรื่องนี้เคลียร์นะฮะที่ผมพูดเมื่อกี้ไม่ได้เป็นความเห็นเลยนะที่พูดไปอ่ะเป็นข้อเท็จจริงหมดเลยนะฮะไม่ต้องเถียงนะฮะเถียงกับผมก็แพ้นะฮะเถียงไม่ได้ด้วย ผมพูดกับกล้องอยู่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจนะว่าว่าทำไมคนบางคนชอบด่าคนเสร็จแล้วในพอเบื้องหลังเจอกันก็จะบอกว่าจริงๆแล้วคุณทำงานดี ผมต้องด่าคุณไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่ามันเป็น position ของตนเองในการที่จะหาเสียงนะครับแล้วมันเป็นเรื่องซึ่งหลายคนก็ทำนะคือ Trump เนี่ยสวด Powell เพื่อให้ตนเองดูเหมือนว่าเป็นคนซึ่งพร้อมพร้อมใช้อำนาจในการแก้ปัญหา แล้วบังเอิญมันมี target group ชาวอเมริกันสาย libertarian สายหนึ่ง ซึ่งก็มาเลือก Trump ไม่น้อยเลย ที่เป็นโรคซึ่งชอบโทษปัญหาเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยไปที่เฟดแล้วไม่รู้ทำไม แต่ว่ามันเหมือนกับว่า Trump ต้องสวดเฟดเพื่อได้คะแนนจากคนกลุ่มนี้ที่ anti ธนาคารกลาง มันเป็นฐานเสียงที่มีอยู่จริง ที่เป็นสายแนว libertarian รักคริปโต แล้วก็เป็นคนซึ่งมองว่าไม่ควรจะมีธนาคารกลางเลยอะไรเงี้ย ซึ่งก็น่าสนใจการที่ใช้โมเดลทางด้านเศรษฐกิจที่ไม่มีธนาคารกลางเลย ก็อาจจะ work ก็ได้แต่ว่าเมื่อมีในที่สุดเนี่ยธนาคารกลางกลายไปเป็นเหยื่อของคนซึ่งต้องการหาแพะรับบาปทางเศรษฐกิจ